คน โอเค หยิบกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็ เดี๋ยวรอแป๊บ โอเคเราทำอันนี้เองนะ นี่มันต้องกดอันนี้นะทุกคน จะเป็นตัว เอ อยู่ข้างหน้าสุดเลยนะทุกคน เนี่ยแต่งตัวจะใส่ผิดแต่เป็นลูกน้องสภานักเรียน เป็นลูกน้องสภานะทุกคน ยาชนจักรยาน เอ้า เฮ้ย เฮ้ย รถ รถ ไม่ได้นะ รถตายแล้วละมัน มันก็ นี่ นี่จะไปไหนเนี่ย โอ้ยโดนชนต้นไม้แล้ว อันนี้จะไปไหนเนี่ยทุกคน อันนี้ก็แปลกใจ นะทุกคน ชอบบันนะ ถ่ายคลิปก็ชอบบันนะ อะไรอยู่นั้นนะ อยากจะเปิดก่อนซุ่มจุ่มเมอร์หลอดแล่น เออนี่อะไรเนี่ย มีอะไรก็จะเสร็จอ่ะ ไม่เป็นไรก็ช่างมันเถอะน่า เออรุ่นน้องน่ะชื่ออะไรอ่ะ ชื่อเชอรี่ อืมชื่อน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ ไปไหนไหนน่าก็ไป เราเป็นรุ่นน้องของสภานี่ นี่รุ่นน้องสภาอันนี้สภา ไอ้ถ้าเกิดมีสีน้ำเงินกับสีแดงน่ะอยู่ตรงแขนแสดงว่าเป็นสภา แล้วก็เป็นลูกน้องสภา ทุกคนรอแป๊บนะ เดี๋ยวพี่เอาเบบี้ทีน้องหมีโคล่าเอาไปเก็บก่อนนะ เดี๋ยวน้องไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวน้องไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
He wants to fly to the moon, but we will tie it well to The yellow rock is small. The gray stone is the biggest.
มาแล้วทุกคน นี่น้องจะเดินไปไหนเนี่ย อุ้ย
Is very big.
เราอยู่ห้องสามทับหนึ่งนะทุกคนนั่งข้างหน้าด้วย ลูกน้องสภา
Do you remember that, birds? The owl.
เดี๋ยวนะ มันทำอะไรของมันวะ จำแกง
Hi, Peck Peck.
ชิงจัง มันทำอะไรอยู่ตรงนี้
For Hop Hop?
มันอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอ ไม่ได้ ส่วนทุกคนมันต้องนั่นอยู่แล้วอ่ะ เนี่ย โอเคได้แล้วทุกคน ที่มันบั๊กอ่ะ ยายดอกไม้ อยู่ในร่มตลอดอยู่ นี่ไปทำอะไรกับที่จะมาคุยกับลูกน้องสภาฉันได้ไง ฮะ ไปกันเถอะเนาะลูก ไปสภา ไปเลยเลยกับ ไปเลยนะลูกน้องสภา ไปเซ่ก็หนูบัสอยู่ เอ้า บัส โอ้โห ไม่ใช่บัสแล้วแหละ รอแป๊บนะ โอเคถึงเวลาเรียน รอแป๊บ สันใจอ่ะ มันไม่ได้เข้าห้อง แน่ เข้าห้องหนูได้ไงอ่ะ หนูเรียนอยู่นะ อุ้ยกระโปรงขาด โหทุกคนก็ขาด เอานักเรียนคนหนึ่งไปไหนอ่ะ โอ้ไม่กอด ไม่ได้นะ ไม่ได้ เฮ้ยลูกน้องสภาฉันเนี่ย เด็กเนี่ย เนี่ยมันบ้านฉันตลอดเนี่ย แน่ ไม่ใจใช่ไหม โดนแน่อีตอ ตอขอไว้แล้วแหละตอแหล โอเค หนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะครู เออ เอาตัวไม่ซะด้วย เอา พันไปไหน ทุกคนมันบ้า <laughs> ตลกมากแก